ตอนที่สามสิบเจ็ด สามฝึกไม่ได้ เสียงหน้ากระดาษพลิกไปมาดังก๊อบแก๊บ ชัดเจนและน่าฟัง แต่ลี่เฟยอุ๋ยกลับรังเกียจเสียงนี้เป็นอย่างมาก เขารีบวิ่งไปดึงดาบยาวที่ปักอยู่ในดินริมบ่อน้ำและตวัดดาบไปมาอย่างไม่สนใจหานลี่ที่กำลังคล่ำเคร่งอ่านหนังสือ หานลี่มองเขาอยู่แวบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สนใจท่าทางกระฉับกระเฉงของเขาและรีบดึงสมาธิกลับมายังสิ่งที่อยู่ในมือสิบบรรทัดในแวบเดียว ความเร็วในการอ่านหนังสือของหานลี่ช่างน่าตกใจตำราหนาๆหนึ่งเล่มแค่ครู่เดียวก็อ่านจบเขาก้มหน้าหยิบหนังสืออีกเล่มอย่างไม่สนใจและเปิดอ่านอย่างต่อเนื่องในตาของเขาหลีเล็กลงขณะที่อ่านตำราในบางครั้งเขาจะแสดงสีหน้าครุ่นคิดสายตาจับจ้องอยู่กับตำราไม่วอกแวกแม้แต่น้อยหัวของเขาโยกไปมาตามสายตาที่เคลื่อนไปเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหานลี่อ่านเพลงกระบี่กระพริบตาแต่ละเล่มจบไปแล้วหนึ่งรอบขณะที่หานลี่อ่านเล่มที่สิบเอ็ดจบจู่ๆเขาก็หยุดอ่านและหยิบตำราเล่มเดิมขึ้นมาอีกครั้งเขาหลับตาลงพร้อมกับสงบจิตหลังจากที่จิตกลับสู่สภาวะปกติเขาก็นั่งขัดสมาธิใช้วิชาวสันไหลสิ้นสุดฉายภาพสิ่งที่อยู่ในตำราทั้งสิบเล่มใหม่อีกครั้งในมโนจิตผ่านไปครู่ใหญ่สีหน้าของหานลี่ก็เปลี่ยนไปอย่างหลากหลายบางครั้งก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจบางครั้งก็ขมวดคิ้วครุ่นคิดบางครั้งก็โศกเศร้าเสียใจไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วในที่สุดหานลี่ก็ลืมตาทั้งสองขึ้นแต่เขากลับยิ่งตกใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหน้าใหญ่เท่ากับแตงของลี่เฟยอุ๋ยไม่รู้ว่ามาอยู่ตรงหน้าเขาตั้งแต่เมื่อไหร่มันแนบชิดจนปลายจมูกแทบจะชนกันอยู่แล้วเจ้าทำอะไรนะไม่ใช่กำลังฝึกเพลงดาบอยู่หรอกหรือหานลี่กล่าวถามลี่เฟยอุ๋ยก็บอกว่าศิษย์น้องหานนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเจ้ายังจะถามคำถามโง่ๆขึ้นมาอีกลี่เฟยอุ๋ยดึงตัวขึ้นพร้อมกับเบะปากตอนนี้เองที่หานลี่พบว่าขอบฟ้าได้เริ่มเปลี่ยนสีมืดดำลงแล้วเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสีเทาขุ่นๆซึ่งบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้ว ฮะเวลาช่างผ่านไปเร็วเสียจริงข้าไม่ได้สังเกตเลยว่าเวลาผ่านไปนานถึงเพียงนี้ หานลี่กล่าวเขาลุกขึ้นยืนยืดเส้นยืดสายไปมาเป็นอย่างไรบ้างเจออะไรที่น่าสนใจจากตำราเล่มนี้บ้างไหมลี่เฟยหวีใช้สายตาอยากรู้อยากเห็นมองไปยังหานลี่หวังว่าจะได้รับคำตอบอะไรจากปากของเขาบ้างหานลี่ก็บอกว่าอืมไม่เลวและเหมาะกับข้าเลยทีเดียวลี่เฟยหวีเอ่ยขึ้นอย่างไม่พอใจว่าอะไรคือไม่เลวพูดให้ละเอียดหน่อยสิหานลี่จึงบอกว่าพูดให้ละเอียดคือตำราลับเหมือนต้มจับฉ่ายปะปนกันไปหมดไม่ได้จับรวมไว้ด้วยกันเหมือนเอานู่นนี่มาผสมกันหานลี่เอ่ยขึ้นอย่างเอ่ยเฉยเช่นนั้นเช่นนั้นเพลงกระบี่กระพริบตาหมายถึงอะไร แล้วมีเพลงดาบหรือเปล่า เพราะอะไรชื่อถึงได้แปลกเช่นนี้ ลี่เฟยอุ๋ยยังคงไม่พอใจและซักถามต่อเช่นนั้น หานลี่จึงบอกว่าเพลงกระบี่กระพริบตามีอยู่จริง แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในต้มจับฉ่ายเหล่านี้ มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆในตำราพวกนี้ หานลี่พูดอย่างอดทน บอกอีกว่าเพราะอะไรถึงตั้งชื่อนี้ ก็มีเหตุผลในตัวของมัน ศิษย์พี่ลี่ถามว่าเหตุผลอะไรกัน เจ้าบอกข้ามาทีเดียวไม่ได้หรือ อย่ามัวแต่พูดทีละประโยคประโยค เหมือนท่านอาจารย์ในตำบลที่ข้าอยู่ไม่มีผิด ลี่เฟยอุ๋ยถลึงตามองหานลี่ ไม่พอใจกับท่าทางการพูดของเขา หานลี่หมดปัญญาโต้เถียงกับอีกฝ่าย จึงอธิบายให้กระชับมากขึ้น บอกว่าตำราบอกว่าเพลงกระบี่ประเภทนี้จะใช้การมองเห็นที่ผิดพลาด และลำแสงเป็นตัวเอาชนะศัตรู เพียงแค่ชั่วกระพริบตาที่สามารถสิ้นชีพได้ ดังนั้นจึงเรียกว่าเพลงกระบี่กระพริบตายังไงล่ะ พอหานลี่บอกเช่นนั้น ลี่เฟยอุ๋ยก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีเพลงกระบี่ที่แปลกประหลาดเช่นนี้ คนแปลกๆบนโลกใบนี้มีอยู่ไม่น้อยเลยนะ หลังจากที่ลี่เฟยอุ๋ยได้ฟังก็รู้สึกสนใจ แต่พอได้ยินประโยคถัดไปของหานลี่ เขาก็หยุดถามต่อ หานลี่บอกว่าเพลงกระบี่นี้มีสามฝึกไม่ได้ หนึ่งคือผู้ที่มีพลังลมปราณแท้น้อย สองคือผู้ที่ไม่มีความอดทน สามคือผู้ที่ไม่มีพรสวรรค์ หานลี่กล่าวเช่นนั้น หลังจากที่ลี่เฟยอุ๋ยได้ฟังข้อแรกเขาก็เลิกล้มความตั้งใจที่จะแอบเรียนมัน พลังลมปราณแท้ภายในของเขาตอนนี้มีอยู่ไม่น้อย เขาจะทำลายวรยุทธ์ตัวเองไปเพื่อฝึกวิชาที่ไม่รู้อิทธิฤทธิ์ของมันได้อย่างไร ลี่เฟยอุ๋ยหมดความสนใจในตำราลับเล่มนี้ และเขาก็ไม่มีเหตุผลใดที่จะอยู่ต่อ เขาลุกขึ้นเตรียมพร้อมจะกลับ ก่อนที่เขาจะไปกำชับกับหานลี่ให้เขารีบคัดลอกตำราเหล่านี้ ครั้งหน้าที่พบกัน เขาจะเอามันกลับไปคืนที่เดิม ถึงแม้จะไม่มีใครสนใจ แต่กองตำราใหญ่เช่นนั้น หายไปนานๆก็ทำให้เป็นที่น่าสังเกต หลังจากที่ลี่เฟยอุ๋ยจากไปได้ไม่นาน หานลี่ก็ออกจากที่แห่งนั้นเช่นกัน แนวเขาทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆ ทำให้รู้สึกเป็นกังวล ทางเดินที่แคบสองข้าง เต็มไปด้วยป่าสน เมื่อมีลมพัดก็จะได้ยินเสียงดังคลืดคลาด จากกิ่งก้านของต้นไม้สองข้าง ที่เคลื่อนไหวไปมา หานลี่เดินไปตามทางที่น่าหวาดกลัวนั้น มุ่งตรงไปยังหุบหัตถ์เทวาอย่างเร่งรีบ เพราะเขารู้สึกตัวช้า ดังนั้นเมื่อเดินไปถึงครึ่งทาง ท้องฟ้าก็เริ่มมืดสนิทถ้าไม่ใช่ว่ามีวิชาวสันไร้สิ้นสุดอยู่กับตัว และทำให้เขามองเห็นชัด ในกลางคืน หานลี่ก็ไม่มีทางเร่งเดินทางในสภาพแวดล้อมที่มืดมิดเช่นนี้แน่ ต้องเข้าใจว่าทางแคบเช่นนี้ เดินทางลำบาก อีกทั้งซ้ายขวาก็เต็มไปด้วยพยันตราย ถ้าไม่ระวังก็อาจจะพลาดท่าเอาชีวิตไปทิ้งได้ ตอนที่ สามสิบแปด พบไส้ศึกยามวิกาล ขณะที่เดินในป่าทึบอันมืดมิด หานลี่ก็เพ่งสัมผัสการมองเห็นอย่างระมัดระวัง เส้นทางบนเขาที่คนธรรมดาอาจจะมองไม่เห็น แต่สำหรับหานลี่แล้ว มันชัดเจน เหมือนเห็นในเวลากลางวัน เขาระมัดระวังตัวเช่นนี้ ไม่ใช่เพราะป้องกันตัวจากสัตว์ป่า แต่เป็นการตอบสนองที่เขาทำจนเป็นนิสัย ต้องกล่าวก่อนว่าตั้งแต่สำนักสัตตทมิฬย้ายเข้ามาที่เขาประกายลุง สัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่เดิมมีอยู่ไม่มาก ก็ได้ถูกกำจัดไปจนหมด อย่าว่าแต่สัตว์ป่าดุร้ายเลย แม้แต่งูพิษหลากชนิดก็ตกอยู่ในท้องของศิษย์ในสำนักเกือบทั้งหมด นิสัยหูตาว่องไว และระแวดระวังในสภาพแวดล้อมที่ไม่ชัดเจนเช่นนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เขามีมาแต่กำเนิด แต่เกิดจากการฝึกฝนเป็นพิเศษตั้งแต่ที่เขาหลุดพ้นจากเงื้อมือของท่านหมอม่อได้ครั้งก่อน ความเคยชินนี้จะช่วยให้เขาหลบหลีกได้จากหลายสถานการณ์ และยังสามารถลดความเสี่ยงต่ออันตรายที่เกิดขึ้นด้วย ลมภูเขาที่เหมือนจะพัดแรงขึ้นตามด้วยเสียงฟู่ฟู่ดังมาเป็นระยะทำให้ขนหัวลุกเลยทีเดียว หานลี่สัมผัสได้ว่าตัวเองใกล้ถึงอีกด้านของป่าอยู่ไกลๆ เขาถอนหายใจเบาๆ การเดินในป่าทึบมืดๆตามลำพังทำให้เขารู้สึกกดดันอยู่ไม่น้อย หานลี่เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น ก้าวขายาวขึ้นกว่าที่ผ่านมาเหมือนอยากจะออกจากป่าแห่งนี้ให้ได้โดยไว ทันใดนั้นสายลมรุนแรงก็กระแทกเข้ากับใบหน้าของเขา หลังจากที่มันพัดผ่านไป หานลี่ก็หยุดฝีเท้าอย่างฉับพลัน เหมือนว่าพบสิ่งผิดปกติเข้า เขาขมวดคิ้วและเอียงหูฟังอย่างตั้งใจ ผ่านไปสักครู่ สีหน้าของหานลี่ก็ค่อยๆนิ่งขรึมลง เสียงฝีเท้าดังแว่วลอยมาในหูของเขา แม้ว่าเสียงฝีเท้าจะเบาและห่างจากหานลี่มาก แต่เขาก็รับรู้ได้ว่ามีชายสองคนกำลังมุ่งหน้ามาทางเขา และกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หานลี่หลบเข้าไปในป่าทึบในทันที ทั้งรวดเร็วและเงียบเชียบราวกับชะมด เขาเดินตรงไปหลังต้นไม้ใหญ่ที่ห่างจากทางแคบนั้น สามสิบ กว่าเมตร และขดตัวหลบซ่อนอยู่หลังต้นไม้อย่างมิดชิด ซึ่งถ้ามองเข้าไปจากด้านหน้าก็ไม่สามารถเห็นได้ แม้แต่เงาของเขา หลังจากได้ที่ซ่อนตัว หานลี่ก็รู้สึกเบาใจ ไม่ใช่เพราะเขาวิตกกังวลเกินเหตุ แต่สถานที่ห่างไกลในยามวิกาลเช่นนี้ กลับมีคนสองคนปรากฏตัวขึ้น มันไม่สมเหตุสมผล เรื่องนี้ต้องมีลับลมคมในเป็นแน่ เขาไม่อยากจะถูกฆ่าปิดปากเพราะดันไปรู้เห็นความลับของคนอื่นเข้า แต่หานลี่ก็ยินดี ถ้าแอบได้ยินความลับของคนอื่น เมื่อเขามีที่ซ่อนตัวและปลอดภัยเช่นนี้ เขาไม่ใช่วีรบุรุษหน้านิ่งจอมปลอม ในเมื่อเรื่องน่าสนุกมาถึงที่อย่างนี้ มีหรือที่เขาจะปฏิเสธ ลงเขา เตรียมตัวให้พร้อม เวลา คน หัวหน้าพรรค เสียงพูดคุยทุ้มต่ำขาดขาดหายหายจากที่ไกลๆลอยมาเป็นละลอกเวลานี้ลมบนเขาค่อนข้างแรงจนพัดเสียงที่ลอยมาไปคนละทิศละทางมีแค่บางส่วนที่ลอยเข้ามาในหูของหานลี่จนถึงตอนนี้หานลี่งงงันไม่คิดว่าจะแอบได้ยินความลับเข้าจริงๆพื้นที่ห่างออกไปร้อยลี้ก็มีแต่หมาป่าทองเจียเทียนหลงหัวหน้าพรรคหมาป่าเท่านั้นได้ยินชื่อศัตรูตัวฉกาจของสำนักในที่แห่งนี้มันยิ่งชวนให้คิดในสายตาของศิษย์สำนักสัตตทมินเจียเทียนหลงคนนี้เป็นเหมือนปีศาจจอมกระหายเลือดลือกันว่าเขามีร่างกายกำยำหน้าตาโหดเหี้ยมอารมณ์รุนแรงเขาต้องได้กินเนื้อและเลือดสดๆของคนเป็นทุกสามมื้อราวกับว่าเขาไม่ใช่คนจนทำให้ศิษย์ในสำนักต่างพากันหวาดกลัวแต่ว่าจากคำบอกเล่าของศิษย์พี่ลี่ความจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเจียเทียนหลงคนนี้ร่างกายไม่ใช่แค่ไม่สูงแต่ยังผอมบางอายุก็ไม่มากน่าจะอายุสามสิบเห็นจะได้ซึ่งแตกต่างจากคำเล่าลือแต่เรื่องที่เขามีนิสัยชอบฆ่าคนไปทั่วนั้นเหมือนกับคำล่ำลือจนน่าตกใจถ้าแค่จากหน้าตาของเขาจะปกครองลูกน้องโจรในพรรคได้อย่างไรหานลี่นึกย้อนไปถึงความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับเจียเทียนหลงซึ่งรู้สึกหวาดกลัวจึงรีบไปซ่อนตัวให้มิดชิดยิ่งกว่าเดิมพร้อมกับเสียงหายใจที่เบาลง ครั้งนี้ขโมยหลายชื่อต้องลงมือ เสียงต่ำไม่ชัดเจนลอยมาอีกละลอกแต่มันชัดขึ้นกว่าครั้งก่อนอยู่ไม่น้อยครั้งนี้เหมือนว่าทั้งสองอยู่ใกล้หานลี่มากขึ้นอีกหานลี่ไม่กล้าหายใจเสียงดังพอรู้ว่าถ้าถูกพบเข้าเขาคงต้องตายสถานเดียวสองคนนี้ต้องเป็นไส้ศึกที่พรรคหมาป่าส่งเข้ามาซึ่งพวกเขาไม่มีทางที่จะให้บุคคลที่สามล่วงรู้ความลับนี้อย่างแน่นอน แผนการต้อง ไม่ รีบ เสียงของทั้งสองต่ำลงอีกดูเหมือนกำลังจะพูดถึงใจความสำคัญของเรื่องผ่านไปอีกสักพักเสียงก็ดังขึ้นอีกแต่กลับได้ยินไม่ค่อยถนัดเหมือนมีแต่เสียงลมพัดผ่านไปพวกเขาเดินผ่านเส้นทางตรงหน้าหานลี่จนค่อยๆหายลับไปหานลี่ยังคงหลบอยู่หลังต้นไม้ไม่ขยับอยู่จนกระทั่งวิชาวสันต์ไร้สิ้นสุดไม่พบบุคคลที่สองในระยะสามสิบกว่าเมตรนี้จึงค่อยๆปีนออกมาครั้งนี้ถือว่าเขารักษาชีวิตไว้ได้แล้วโชคยังดีที่เขาพบการเคลื่อนไหวของไส้ศึกสองคนนี้ก่อนไม่อย่างนั้นได้ปะทะกับพวกเขาตรงๆแน่ถ้าดูจากสถานะของอีกฝ่ายแล้วเขาต้องถูกฆ่าปิดปากอย่างไม่ต้องสงสัยน่าอนาถกว่านั้นคือจากฝีมือของหานลี่โอกาสหนีรอดแทบไม่มีเลยหานลี่ยังอยู่ที่เดิมเขาใช้มือลูบคางพร้อมกับมองไปทิศทางที่ทั้งสองคนนั้นหายไป พร้อมกับสีหน้าครุ่นคิด จากบทสนทนาเมื่อกี้ เหมือนว่าอีกฝ่ายจะลงมือทำการที่ไม่ส่งผลดีต่อสำนักสัตตทมินในเร็วๆนี้ และมันต้องเกี่ยวข้องกับรายชื่ออะไรสักอย่าง เรื่องที่เขาคิดไม่ถึงคือ แม้ว่าเขาจะไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของทั้งสอง แต่น้ำเสียงของหนึ่งในนั้น เขาจำมันได้ แม้ว่าจะเคยทักทายกันอยู่สองครั้ง แต่สำหรับคนที่มีความจำเหนือคนทั่วไป อย่างหานลี่ เขาก็สามารถโยงหนึ่งในสองคนเมื่อกี้ และผู้ดูแลครัวที่ไม่สะดุดตาคนนั้นเข้าด้วยกันได้ คนที่เคยขายกระต่ายให้แก่เขา ในความรู้สึกของเขา คือคนที่ชอบเอาเปรียบ ไว้หนวดทรงดินสอและมีหน้าตาที่เห็นแก่ตัว ดันกลายมาเป็นไส้ศึกที่พรรคหมาป่าส่งมา มันช่างเป็นบททดสอบที่เปลืองมันสมองของหานลี่เสียเหลือเกิน แต่เมื่อลองคิดดูก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไร เพราะอยู่ในฐานะนี้จึงสามารถขึ้นลงเขาเพื่อส่งข่าวได้บ่อย โดยไม่มีใครสงสัยนั่นเอง